สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน ปี สองห้าหกหก นะครับ ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิกนะก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนปืนสั้น สอง ค่ายนะครับ นั่นก็คือค่ายของปืนกล็อกแล้วก็ปืนลูเกอร์ นะทั้งสองค่ายเนี่ยถ้าเผื่อพูดถึงในเมืองไทยนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเนี่ยอย่างมากมายนะต้องบอกว่าสบายใจนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครที่จับสองค่ายนี้ก็สบายใจได้นะครับ เริ่มต้นนะครับที่เรื่องของคะแนนปืนกล็อกกันก่อนนะข้อมูลนี้ขออนุญาตอ้างอิงนะครับจากคุณประเวกนะร้านปืนเนรมิตนะครับ ท่านก็ให้ข้อมูลมาว่าณเวลานี้นะครับตัวปืนกล็อก นะครับแบบนี้ นำปืนออกมาทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกของกายนะครับ ปลดแมกกาซีน ค้างสไลด์นะครับ ตรวจเช็คว่าปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีลูกนะปืนกล็อกนะครับ แบบนี้ตัวคะแนนนะครับจะวิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เค นะครับ หลายโมเดล รวมถึงตัวปืนกล็อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะที่เป็นสีทองนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก เค นะครับ เหมือนกันนะน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาปืนที่ใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับ ปืนกล็อกเนี่ยถือว่าขึ้นแท่นนะได้รับความนิยมเนี่ยมากนะครับมาก นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะต่อไปนะครับจะเป็นค่ายของ Ruger แสดงว่าในส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่มีนะครับตัวปืน Ruger เลยนะยังไม่มีนะครับ แต่จะมีคิวทดสอบนะครับในวันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ทดสอบเนี่ยหลายรุ่นมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ้างอิงนะครับ ข้อมูลนะในโทรศัพท์นะครับตัวนี้ ตัวที่ทางคุณประเวศนะครับส่งมาให้นะครับ ได้แก่นะได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งนะ Ruger Mark โฟร์ นะครับ Target ด้ามไม้ลำกล้อง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ จุสิบนัด คะแนนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม เค นะครับ นั่นคือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนี่ก็คือเป็น Ruger Mark โฟร์ Target นะครับ ห้าจุดห้า นิ้ว สแตนเลสนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า เค นะ หกสิบห้า เค นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับ ตัว Ruger Mark โฟร์ นะครับ Target ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ สิบ นิ้วนะ หายากมากนะครับ สิบ นิ้วเนี่ยคะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบ เค นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Ruger Mark โฟร์ Light สีทอง ความยาวลำกล้องเนี่ย สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ จุสิบนัด อยู่ที่ หกสิบสาม เค นะ อีกตัวหนึ่งนะครับ Light เหมือนกัน เป็นสีเทานะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม เค เนี่ยเหมือนกัน อันนี้คือชุดของจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัว Ruger แอล ซี พี นะ แอล ซี พี นะครับ เริ่มจาก สามแปดศูนย์ นะ ความยาวลำกล้องนี่อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ จุหกนัด คะแนนจะวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบสาม เค นะครับ ต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะ จะเป็นสีขาวดำนะครับ สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว จุหกนัดนะครับ ห้าสิบสี่ เค ต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งนะเป็น Ruger แอล ซี พี Max สามแปดศูนย์ นะครับ สองจุดแปด นิ้วจุได้ สิบ นัด คะแนนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด เค นะครับ ต่อมานะครับต่อมาจะเป็น ขนาดนะครับจุดสองสอง แอล อาร์ Ruger แอล ซี พี ทู นะครับสีดำ สองจุดเจ็ดห้า นิ้วจุ สิบ นัด จะมีคะแนนนะครับวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เค นั่นเองนะครับถือว่าเป็นคะแนนที่น่าสนใจนะน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการรีวิวยิงทดสอบเนี่ยจะมีในวันพรุ่งนี้นะครับในเรื่องของค่าย Ruger ทั้งหมดเลยนะครับก็เอาข่าวมาฝากกันนะครับประมาณนี้นะลองดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับตัวปืนทั้งสองค่ายในช่วงเวลานี้นะเน้นย้ำว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนปี สองห้าหกหก นะครับก็จะมีเรื่องของคะแนนเนี่ยดังที่แจ้งไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังจะขอปสามขอให้ผ่านขอให้ได้ทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ